แล้วไปแล้ว
เนี่ย ดำปุ๊บ
โอ้ทิ้งขวานิดนึงครับ
นี่เขาก็ หนุนเพิ่ม สวัสดีทุกคน อันนี้เราจะพาไปดูเรือขึ้นนะ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่ม นี่ ถอดเสื้อละ ลงน้ำใช่ไหม
ลงน้ำครับ
ลงน้ำนี่ ไป พาไปดู นี่นักประดาน้ำ มีสาลี่เรารออยู่ข้างล่างแล้ว เพราะเมื่อกี้มีเรือลงไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือขึ้นใกล้ๆนะ <laughs> เรามีไฟฉายคาดหัวมา ดูดิมันจะสว่างไหม ไป
จะให้โดดหรือว่าจะให้ลงน้ำแบบนี้เลย
ขอแบบม้วนหน้า ม้วนหน้า
ได้เดี๋ยวผมต้องเดินไปทางนู้น
<laughs> นี่เขาจะม้วนหน้าโชว์นะ ไอ้คนถ่ายจะตกแทน
หาเจอไหมพี่
เฮ้ยเชื่อ
หาถุงไม่เจอไหม
ได้ มือปลอมๆมาอันหนึ่ง
เก็บเอามา3คู่ตอนนี้ไม่รู้เอาไว้ไหนแล้ว
แล้วนี่ตรงไหนครับ ผมมืดจังวะ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนพี่
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยฟันจะรีบขึ้นหน่อย
ทะลี่ขึ้นหน่อย
พี่
เห็นแล้วได้ยินแล้วไปแล้ว
นี่อยู่ประมาณเนี้ย
เนี่ย
โอ้ย
หายไปเลย เอาไปโผล่นู่นละ ขอใหม่ได้ไหมถ่ายไม่ทัน
ฮะ
<laughs>
ไปกินน้ำตื้นนี่
นะ เห็นไหม นี่ตอนนี้เขากำลังดำน้ำดูสาลี่ว่าตรงไหม กำลังจัดท่าเรืออยู่ สาลี่มันจะอยู่ประมาณไอ้ไม้หมอนนั่น นี่ตรงเนี้ย แล้วก็ โอ้ได้วะ มองเห็นไหมทุกคน
อุ้ยอย่าบานเลยแป๊บนึงนะ มือสั่นเลยพี่ ต้อมเอ้ย
ครับอยู่นี่
บอกเขาเอาไอ้โฟมอ่ะก้อนเนี้ยเอาขึ้นที
พี่
ดึงขึ้นไปเลย
เอาโฟมขึ้นเลยจ้ะ
โฟมขึ้นเพราะเดี๋ยว ไอ้ไม้หมอนมันจะอยู่ประมาณนั้นแหละ
เอ็ม ดึง พี่อยู่ไหน
ประมาณล้อของสาลี่อ่ะ เนี่ยอาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะ ลงไป ลืมหลับตานะไม่ได้ลืมตา
แป๊บนึงพักก่อน
นี่มีคนให้สัญญาณ ดึงฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีดึงอยู่คนหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ดึงท้ายเข้า
เอ็มเอา
เรือเดินเครื่องเบาๆนะเผื่อไม่ได้
พร้อมมือ
อันนี้อยู่หัวนู่น มีคนให้สัญญาณอีกคนหนึ่ง
เอ็มเอา
ดู เรือตรงไม่ตรง นี่นะพาไปดูฝั่งนี้
เอาติดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูล้อท้ายก่อนยังไม่ดู
ตรงนี้ก่อน ดูหัวติดละ
เดี๋ยวเช็คล้อท้ายก่อน
ติดสาลี่ ก็อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้มองเห็นไหมประมาณนี้ ดูท้าย ที่เขาให้เอาโฟมขึ้นเนี่ยแหละ กะเอา ว่าเรือ กี่วากี่วาท้ายจะยื่นกี่เมตรกี่เมตร
แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งถอยนะ
อาศัยความชำนาญทำบ่อย ลงไปดำน้ำวัดไอ้ตัวท้ายเรือ ที่อยู่ใต้น้ำอะตรงใบพัดอะ กะเอาคำเอา
โอเครอดีเดี๋ยวสลี่ขึ้นนะให้ลูกพี่ดูก่อนทางนู้น
ทางนู้น บอกว่าเอาสาลี่ขึ้นดูว่าเรือมันเกี่ยวเรือมันน
อายอนเครื่องถอยหลังคั่รับ
งสาลี่หรือยังนะ
ถอยพี่ถอย
บอกให้เรือถอยหน่อย
ถอยเลยพี่ถอยเลย ถอยพี่ถอย
ว้าว
พอบดเกียร์บดเกียร์
เกียร์ปล่อยไหล
กองไว้ไหนต้องเลย เอ็มปล่อยไปโอเค ติดไว้ให้มันหยุดก่อน
นี่
ตามนิดนึง
เขาก็จะดูนี่เป็นหลักนะให้เรือตรงเห็นไหม
ตามนิดนึง
บอกซ้ายบอกขวา
เอ็มยันไว้ก่อน
ตะวันตกหน่อยตะวันออกหน่อย
ถอนรถ
เรือข้างหน้าตรงแล้ว ขยะเตรียมขยะออกจากราง เนี่ยนะหน้าตรงเสาเนี่ยนะดูนี่เป็นหลักนะ ตรงละ แต่แล้วก็ดึง นี่นะดูให้สัญญาณ ซ้ายขวาซ้ายขวาเรือตรงหรือยัง พาไปดูฝั่งนี้ มันจะร่วงไหมเนี่ย พาไปดู
ขวาหน่อยนึงวะ อยู่รอไป อยู่รอ กินขวาอยู่ กระดานเต็มๆเลย คิ้วดิคิ้วเลยไอ้ตั้มไม่สีนิ้วมันอยู่ไหน ตั้ม ไปไหนวะ ตั้ม ไม่ได้เดินถามว่าสี่นิ้วมีไหมอยู่ข้างบน
มีไหมข้างบนอ่ะ
เอาไม้4 นิ้วหน่อย เรือที่ลงไปเมื่อกี้ เรือนู้นคลิปก่อนนะต้องไปดู นี่ดูทางเดินแล้วนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ระวังพี่ไม่
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ นี่ ทีมงานมือหนึ่ง นี่เขาดูละสาลี่ตูดอยู่ประมาณนั้น ทำปุ๊บ อ้าวหายไปเลย ขึ้นมาแล้ว
ไป ไป
ไปนี่ให้สัญญาณละ ไป
เรือกินทางนั่นนะจี
ครับครับ
เตรียม
เหลือเยอะไหมพี่
ให้สัญญาณดึงนะดึงเครื่องที่เราพาไปดูมาเมื่อกี้ เตรียมคว้านขึ้นได้เลย
เมื่อกี้ไม่ปล่อยกันเลย
ต้อมดึงไว้หน่อยมันมา
ดึงไว้เนี่ยเพราะฝั่งนู้นก็ต้องดึงไว้กัน
ไอ้ยาวพุ่งกลางมันไม่ตก เมื่อกี้ไม่ปล่อยกันเลยดีเลย
เดี๋ยวเรือมันถอยหลัง
ไปพอๆกันเลย
ฝั่งนี้ก็ต้องดึง ดึงละ
เอา ดับเครื่อง
ดับเครื่อง
ให้สัญญาณเนี่ยให้สัญญาณ ต้องรู้กันนะ
ดับเครื่องพี่ ดับเครื่องให้หน่อย
เครื่องเดินแล้วแปลว่าได้แล้ว เดี๋ยวข้างบนก็จะดึงต่อ
ตีแล้วใช่ไหมพี่
ติดแล้ว
จะได้ดึงวนเอากระดาษ
ติดละ แต่ว่านั่งสาลีแล้ว
ไม่ได้
พี่ชอบถ่วงไหม เยอะไหม มีคนเดียว ดูพี่ ไหน
ตายตาย
ไหน มาอยู่ฝั่งนี้พี่แขนซ้าย
ส่งให้เรือเอียงมาฝั่งนี้เพื่อจะไปหนุน
ต่อเป้า อยู่เฉยๆพี่
ไม้หมอนฝั่งนู้น
ดูพี่อัดเลย ยัง
นี่ไง ไม้หมอน
ได้นะ
เตรียมยัด ฮึบ ขาไปก่อน
สี่นิ้ววะ
4 นิ้ว เดี๋ยว ถ่ายมาดูทางเดินแล้วก่อนทางเดินทางเดิน ทางเดิน
หน้าห้องเครื่องอะเอ็ม
นี่หาดไม้4 นิ้ว อันนี้ไม้มาละไม้4 นิ้ว เห็นไหม อ้าวดำ หายไปเลย
นะ
อ้าวย้ายไปฝั่งนู้นครับ ย้ายไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะลอยหน่อยอ่ะไม้หลุดมาแผ่นหนึ่ง หรือว่าอาจจะเอาออกก็ได้ ให้สัญญาณแล้ว บอกว่าไปแปลว่าได้ละแต่เราขยับขึ้น ขึ้นได้ไหม รอด
เอ้าเก็บเชือกทางนี้ขึ้นด้วย
เก็บเชือกฝั่งนี้ขึ้นด้วย เห็นไหม
บอกเก็บเชือกขึ้นวะ คนเรือ โอ้กุ้งโดดเต็มเลย
นี่เวลาเขาดำนี่
เมาน้ำปีกวะ
เห็นไหม ข้างเรือมันจะมีหอยมีเพียงนะ มันอาจจะบาดตัวได้ต้องใช้ความชำนาญนะ ไปดูฝั่งนู้น ขอเดินก่อน อันนี้ขึ้นมาละ
เมื่อกี้ไปขนาดนี้เหรอที่แรก ฮะ ไปทางคุณเหรอเอ้ยมาทางนี้เหรอพอกัน
ไม้หมอนเนี่ยแล้ว
พอจะเอา
ลงเป็นดุนไหมอ่ะ
กระเทินเนาะ เออพ่อกระเทินหนักเลยว่าให้มันตรงเป๊ะเป็น เสือกว่าตรงอีกมันกลับไปหาตีอีก
แต่พอขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาไปขยับได้
เออหมูยังสี่มันบอด
ขยับบนคานได้ขยับซ้ายขยับขวาครับ
ถอยเลยพี่
หน้าไม่ตรงก็ขยับได้เขามีวิธีนะ เดี๋ยวไว้เจอแล้วพาไปดู
แต่เอาไปที่แรกไปเลย
ขยับได้หน้า ขยับซ้ายขวาได้แต่ขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ ขอหลบก่อนล้มมาสวยนะ นี่นะ ขึ้นมาแล้ว นี่เขาก็ หนุนเพิ่ม ใช่ไหมเขาจะหนุนแค่ ข้างหน้านะใต้น้ำ ไอตัวท้องเรือนี่มันเหลี่ยมอยู่แล้ว มันเรียบ มันก็จะนั่ง วางบนสาลี่ได้ นี่เขาก็ขึ้นมาหนุนเพิ่ม ขยายให้ดูกว้างๆอ่ะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมดู คนเทียบกับคน ใหญ่ไหม ไม่ค่อยมีหอยเพียงเท่าไหร่นะ มองเห็นไหมทุกคน นี่ เห็นไหม ติดรถเหมือนเดิม อันนี้ใช้เครื่องดึงนะ ไม่เรือไม่หนักมากใช้เครื่องเอา เส้นเดียว มองไม่เห็นละ เนี่ยแค่หนุนเนี่ย นี่เดี๋ยวก็หนุนเพิ่มใช่ไหม หนุนเพิ่ม ขึ้นได้แล้วดี
กัดปลาฉลามกิน
ปลาฉลามด้วยเหรอ เดี๋ยวก็มาหนุนเพิ่ม นี่วันนี้ก็ประมาณนี้ ปิดไฟละ เดี๋ยวเรือก็จะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเช้าค่อยขยับ พนักงานก็ จับอาบน้ำเสร็จ นี่นะมองเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆไม่เกินทุ่มครึ่งนะ รถโล่ง ไปแล้วครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คาเรือปากน้ำระยอง บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ